ยกที่สี่ ยกที่สี่แล้วครับ เข้ามากบวงในแล้วครับก้องพยัคฆ์ก็ไม่กลัวครับ เข้ากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมาอาจารย์รุ่งโรจน์แยกมากลางเวที ขยับโยกเดินหน้าเข้าหาก้องพยัคฆ์ เบาใจก็อาศัยจังหวะการจับแล้วก็ตอบโต้ในแข้งซ้ายเลยครับ ต่อยได้หมัดซ้ายครับ แม่ เบาชัยนี่บอกว่ามาลพบุรีก็ต้องใช้ ลีลามวยเกี้ยวแหละครับมา แต่ขณะที่มวยโคราชเราเนี่ยคงเดินหน้าเข้าหาครับ ขยับโยกเข้าไปวางซ้ายครับ เข้าประกบใน ไล่แขน ตีได้ไหมเอาตีไม่ได้
คือประเภทเจ้าเล่ห์นี่ชกยากเหมือนกันนะครับนะ
ครับ
ต้องบอกว่าเก๋าเกมจริงๆนะครับ
ครับ
เป็นมวยซ้ายด้วยนะครับ
วางซ้ายเข้าไปครับ นี่เป็นเกมการชกในยกที่สี่ ก็พยายามต่อยด้วยหมัดขวาครับวงฮดควงมาขันเข้าไปที่บริเวณหน้าท้องประกบใน ตีได้ไหมเอา กรรมการดึงมากลางเวทีครับ นี่แหละครับลีลาชัยยาจะออกแล้วล่ะ
อ่า
นาเสือจะลากหางจะวางแข้งแล้วครับ แข้งซ้ายครับ หมดยกที่สี่ครับ